สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดูฝักบอนสีนะครับที่ซันเคยผสมไปแล้วนะครับเมื่อช่วงประมาณ กลางเดือนก่อนใช่ไหมไม่เชิงกลางเดือนหรอกในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎานะครับก็ได้ทำการผสมดอกบอนสีไปนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา4สัปดาห์โดยประมาณนะครับ สุกแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวซันจะพาทุกคนนะมาดูลักษณะของบอนสีนะครับดอกบอนสีหรือว่าฝักบอนสีที่เขาสุกเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับก็ ลักษณะก็คือถ้าเราบีบนะฮะตรงที่เราห่อไว้อะมันจะนุ่มนะครับมันจะนุ่มเพราะว่าไอตัวฝักไอตัวถุงห่อเมล็ดเนี่ยมันจะซุยออกนะครับอันนี้ก็เป็นฝักที่ผมได้เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับข้างในก็จะเป็นถุงห่อบอนสีนะถุงห่อฝักมันนะครับถุงห่อเมล็ดมันก็อยู่รวมๆกันตอนนี้ยังไม่ได้ล้างเมล็ดนะครับ ถ้าใครที่มีตะแกรงก็สามารถเก็บแล้วเอาไปล้างได้เลยแต่ว่าผมไม่ได้มีตะแกรงผมก็เลยยังไม่ได้ล้างนะเห็นไหมถ้าเราบีบเนี่ยมันจะนิ่มๆนะครับข้างในจากนั้นเราก็สามารถตัดได้เลยนะครับเอากรรไกรตัดฝักออกมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะแกะให้ดูข้างในนะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ได้ มัดฟางแบบ แน่นมากนะครับก็เลยแกะยากนิดนึง <laughs> จริงๆแกะยากอยู่นะฮะเพราะว่ามันไม่มีเล็บนะครับ อันนี้ก็จะแกะยากนิดนึงนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่การแกะเสร็จแล้วดีกว่านะครับ อันนี้นะครับพอเราแกะเสร็จแล้วนะครับมาดูข้างในนะครับข้างในเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือตัวถุงของเมล็ดเนี่ยมันก็จะหลุดออกจากแกนฝักนะครับหลุดแบบหลุดออกเลยอ่ะเหมือนพวกผลไม้สุกที่มันสุกจากบนต้นแล้วมันก็จะ ร่วงลงมาบนดินประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอารมณ์เดียวกันเลยนะมันก็จะหลุดออกจากตัว แกนตรงนี้นะครับที่มันเคยเป็นเกสรตัวเมียเนาะถ้าใคร ไม่รู้จักเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะครับแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้นะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ สำหรับไอ้เจ้าแกนตัวนี้นะเราก็สามารถทิ้งได้เลยนะครับไม่ต้องไปเก็บมันไว้นะฮะ พอเราได้ถุงเมล็ดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะใครที่มีตะแกรงนะครับก็สามารถเอาไปยีให้น้ำผ่านๆนะหรือว่าเอาน้ำใส่ในแก้วหรือใส่ในกระมังก็ได้นะครับแล้วเอาเกสรไม่ใช่เอาถุงของเมล็ดพวกนี้นะครับไปร่อนในตะแกรงแล้วก็ยีให้เขาหลุดออกจากกันนะครับเขาก็จะเหลือแต่เมล็ดนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่ยีเลยก็สามารถเอาไปเก็บแล้วก็ตากแห้งก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องตากแดดแบบจัดๆนะให้มันลมกกๆแล้วมันก็จะแห้งของมันเองนะครับ แต่ว่าสำหรับชุดนี้นะครับของผมก็คงต้องเก็บตากแห้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีตะแกรงมาร่อนเขาเอาเมล็ดนะฮะก็เลยตากให้แห้งสนิทเหมือนเราเก็บพวกเมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์พืชสวนครัวอย่างเงี้ยเอาไว้ปลูกในอนาคตประมาณนั้นนะครับอารมณ์เดียวกันเลยนะ ในชุดนี้นะครับก็มีที่เก็บมาเมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็ตากประมาณนึงแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็ยังไม่แห้งสนิทนะจะเห็นว่ามันยังมีแบบชื้นๆมีลาอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาผึ่งดีๆมันก็จะแห้งไปเองนะครับก็สามารถเก็บได้ต่อเลยต้องผึ่งให้แห้งสนิทจริงๆนะถ้ามันไม่แห้งสนิทเนี่ยแล้วเราเอาไปเก็บในที่อับๆมันก็จะทำให้เป็นรามันก็จะเสียหายได้นะครับ เพื่อให้มองภาพออกเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับข้างในมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนเมล็ดธัญพืชที่เราเอาไปตากแดดแล้วมันก็จะเริ่มแห้งเริ่มลีบลงแล้วก็มีความเบาลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวความชื้นก็หายหมดไปเองนะถ้าตากสัก1แดด2แดดอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเองนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเรากำลังจะมีลูกไม้เป็นของตัวเองนะครับก็อารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่ผสมเกสรบอนสีแล้วติดก็จะได้ลูกไม้ของตัวเองนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของ Sunny Plant นะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะที่วงกลมตรงกลางนะครับแล้วก็ใครที่เป็นผู้ชมใหม่นะครับก็สามารถดูคลิปต่อไปได้นะครับที่มุมบนซ้ายขวาครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับทุกคน